140จ้าเอา
ถุงละ100นี่ครับ นี่ครับถุงละ100
เอาหลายก็130
เอาหลายถุงก็130แล้ววะ
100ตัว
100ตัว
140
ถ้าเยอะจะให้130เอาปะครับ ถ้าเอาเยอะถุง
รออยู่นี่แหละลูก ไปรอเห็นยังคนบ้าก็ได้ท่านตัวใหญ่แล้ว
อืม
โอ้ยเฮียเบิดแล้ว
มื้อนี้เฮ็ดหลายเนาะ นับจะบอกนำ
จะสร้างไงครับผม
เดี๋ยวลงอีก เดี๋ยวลงอีกเด้
รอภาษาเนี่ยอย่างใส่รอยัง แต่กันใหญ่ๆเนี่ย
ก็ลมไงเถอะ สวย โอ้แข็งแรงเถอะวะ <laughs> แข็งแรงเลยวะ นั่นละมันบังนี่ละเออนั่นละดีแล้ว อุ้ย ลมมันกายด้วยนะทุกคน ลมมันกายคนด้วยนะ สิเบิ่ง
เบิ่งอะไร
เบิ่งคน <laughs> คนไปนอน หน้าสิรับแล้ว ตาสิรับแล้ว ตาสิรับแล้ว โอ้ยตาย คนละคน
ตาบ่มีสีสัน
คนละคนกับมือก่อน คนละคนน่ะคนละคนนะครับนะคนละคนกับมือก่อน <laughs> คนละคน คนนี้เป็นพี่สาวเขาดอก สมือเป็นคนน้องสมือเป็นน้องเล่า แล้วเราตัวเล่าพี่น้องเราหาเงินแต่เช้าตั้งแต่ตี 3แล้ววะแต่ตี 3แล้ววะเขามาส่งของแล้ววะ เขามาส่งของตี 3ตื่นมาไปนอนเลยผัวจัดการเลย <laughs> ผัวทังเลย ตื่นมาไปนอนเลย <laughs> จะเป็นผู้ดี <laughs>
แกไหวเหรอ
กินมาไหวอ่ะ กินไหวไหม
ว่ามันเอาให้มันเอาขีด5 ขีดเนี่ยครับ เปิ้ลถือดิเปิ้ล
เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่ แกงกระแสบ
แม่
ป่นแห่งแสบหอมเห็น
คนเอาตัวมันบานเธอมันจะแสบ
บ่เจ้าหอมบ่
หอม ตัวหน่อยนี่แกง
ยำปอดๆเนาะ ลูกค้ากำลังเลือกของพี่น้องทั้งสองร้าน วิถีของพ่อค้าแม่ขายกับคนมาเที่ยวลานดอกจานนะครับผม หลายร้านครับผม เป็นเห็ดครับ เป็นช่วงอากาศร้อนๆ เห็ดออกหลาย
มาเด้อแม่ มาซื้อเห็ด
<laughs> ผู้บ่าวส่ำน้อย บ่าวส่ำน้อย บ่าวส่ำน้อย
มันยังอันเดียวคือกันค่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม ขอฝากเนื้อฝากตัวเด้อ กดติดตามนะครับผม จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ อาหารพื้นบ้านเฮาทุกมื้อครับ มาทุกมื้อ ตลาดพื้นบ้าน ลานดอกจาน อำเภอเขมราฐทุกวันครับเด้อ มีกบ มีเขียด มีจิหล่อ มีจิโปม ทุกอย่างครับ แบบพื้นบ้านเฮาครับผม สวัสดีครับ